สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YuuRollLand Channel ค่ะ ดินแดนที่จะให้ทั้งความรู้และความบันเทิงแก่ทุกคน วันนี้นะคะยูก็ไม่ได้มาในธีมของป๋ายเฟิ่งจิ่วเพราะคิดว่าทุกคนอาจจะเบื่อกันแล้ว แต่งตัวมาแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่วันนี้ยูก็ยังจะมาพูดในหัวข้อเกี่ยวกับจักรวาลสามชาติสามภพเหมือนเดิมค่ะ เนื่องจากแฟนๆชาวซีรีส์สามชาติสามภพเนี่ยต่างงงกันว่าระดับเทพเซียระดับชนชั้นในเรื่องสามชาติสามภพเนี่ยมันระดับยังไง แบบใครใหญ่กว่ากันดินแดนนี้เป็นของใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสำหรับวันนี้ยูก็เลยจะยกเอาตำแหน่งเทพเซียนลำดับอาวุโสหรือว่าแบบดินแดนต่างๆในจักรวาลสามชาติสามภพมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะไม่เอาตำนานที่แบบอิงจากของจีนอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นนิยายที่เขียนขึ้นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะอิงจากในหนังเท่านั้นนะคะ ในหนังเท่านั้น ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็ต้องตัดเอาคนที่ไม่สามารถจะเอามานับรวมได้ เพราะว่าเขามีทั้งอำนาจ power อยู่มานานอะไรก็แล้วแต่ออกก่อนนะคะ ซึ่งแบบเขาไม่สามารถอยู่ใต้อำนาจใครได้อะซึ่งคนแรกก็คือเจ๋อเหยียน ม่อยเวียน แล้วก็ตงหัวค่ะ สำหรับตงหัวเนี่ยเป็นอดีตเทียนจินองค์แรกค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยได้สละตำแหน่งให้กับเทียนจินองค์ก่อน ไม่ใช่เทียนจินองค์ปัจจุบันนะ แต่เป็นองค์ก่อนหน้านั้นอีกอะแล้วเขาแบบว่ากลายเป็นเถ้าธุลีสู่ดินแดนว่างเปล่า ซึ่งก็คือตายนั่นแหละ แล้วคือเทียนจินคนนี้ก็ขึ้นมาเป็นปกครองต่อ ซึ่งเขาก็เชื่อกันว่าตงหัวเนี่ยมีอายุไขเท่าดินฟ้า เป็นผู้รวบรวมสี่ทะเลแปดดินแดนและเผ่าต่างๆไว้ด้วยกันค่ะ ส่วนม่อยเวียนเนี่ยเป็นบุตรคนเดียวของเทพบิดรที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ เป็นเทพแห่งสงครามและการดนตรี และยังเป็นอาจารย์ที่คอยสอนแบบว่าพวกเทพรุ่นหลังๆต่อมาอีกอะที่คุณหลุนชีที่แบบว่าโผล่มาฉากแรกที่นางเอกไปเรียนแหละที่นั่น อีกทั้งเขายังเป็นตัวแทนนำทหารของเผ่าสวรรค์ไปออกรบด้วยค่ะ ซึ่งบางทีอะม่อยเวียนก็อาจจะแบบว่ามีมาปรึกษาเทียนจินบ้างแหละตามพิธี แต่คือแบบว่าสุดท้ายถ้าม่อยเวียนจะทำอะไรเนี่ยเทียนจินก็ขัดใจไม่ได้ ส่วนเจ๋อเหยียนเนี่ยเป็นหงสาค่ะที่ถูกเทพบิดรเนี่ยชุบเลี้ยงแล้วก็โตมาพร้อมกับม่อยเวียน แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมเรียนรุ่นเดียวกันกับตงหัวด้วย ซึ่งเขาก็ได้ละทางโลกไปแล้วค่ะ วันๆก็จะไม่ทำอะไร ส่วนใหญ่ก็จะหมักสุรา ชมดอกท้อ แล้วก็แบบว่าอยู่กับป๋ายเจิน แล้วตัวเจ๋อเหยียนเนี่ยก็เป็นเจ้าของป่าท้อที่เราแบบว่า หลงไหลกันด้วย มีความสามารถทางการแพทย์สูงมากค่ะ ขนาดเทพโอสถบนสวรรค์เนี่ยยังเทียบไม่ได้ ตำแหน่งศักดิ์เนี่ยถือว่าเท่าม้อยเวียนเลย ขนาดเทียนจินยังต้องเกรงใจ และความจริงเนี่ยต้องตัดจักรพรรดิและจักรพรรดินีของเผ่าจิ้งจอกออกด้วยนะ เพราะว่าสองคนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเทพบรรพกาลที่อยู่มานานพอๆกับเจ๋อเหยียนเลย โอเคค่ะ หลังจากกันตัวสามสาว Powerpuff Girl ออกไปได้แล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มว่ากันที่ตำแหน่งทางสังคมกันก่อนเลย ในเรื่องนี้เทพที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพที่สูงสุดเนี่ยเหนือเทพองค์ไหนเลยก็คือเทพบิดรและเทพมารดา ซึ่งเมื่อเทพบิดรและเทพมารดาได้กลายเป็นเท่าธุลีกับสู่ดินแดนที่ว่างเปล่าแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเทียนจินก็ได้ขึ้นชื่อว่าตำแหน่งใหญ่ที่สุดค่ะ ซึ่งทำหน้าที่ปกครองทุกดินแดนที่ตงหัวที่ไปรวบรวมมาให้อะนะปกครองทุกดินแดนทั้งหมดเลย แล้วเทียนจินก็มีองค์ชายหรือมีบุตรชายอยู่สามคนค่ะ แล้วก็รักองค์ชายรองมากที่สุด แต่เขากลับแต่งตั้งให้เยี่ยหัวเนี่ยเป็นองค์รัชทายาทหรือตำแหน่งไท่จือค่ะ ถือว่าใหญ่อันดับสองรองจากเทียนจินค่ะ ดังนั้นเยี่ยหัวที่เป็นตำแหน่งไท่จือเนี่ยจึงมีตำแหน่งศักดิ์ที่สูงกว่าทั้งพ่อแม่และอาพวกเขาทั้งสามคนอีกด้วยค่ะ ต่อมาเราจะมาเจาะลึกในแต่ละเผ่ากันบ้างค่ะเทียนจินนั้นเนี่ยเป็นผู้ปกครองใหญ่ก็จริงค่ะ แต่ก็ได้แยกให้แต่ละดินแดนเนี่ยมีผู้นำเป็นของตนเองก็คือไปปกครองกันเองอะอารมณ์เหมือนเซเว่นแล้วก็มีแบบแฟรนไชส์อะไรก็คือแบบให้ปกครองกันเอง แต่ว่าให้เทียนจินเนี่ยเป็นใหญ่สุดปกครองโดยรวม ในเรื่องนี้เนี่ยดินแดนและทะเลทั้งหมดเนี่ยจะถูกเรียกว่าซือไห่ปาฮวง ซึ่งมีสี่ทะเลแปดดินแดนดังนี้ค่ะ ทะเลบุรพา ทะเลประจิม ทะเลอุดร ทะเลทักษิณ แดนบุรพา แดนประจิม แดนอุดร แดนทักษิณ แดนอาคเนย์แดนอีสาน แดนหรดี และแดนพายัพค่ะ ที่ขึ้นชื่อกันว่าเป็นเผ่าโบราณกาลเนี่ยมีด้วยกันอยู่สามเผ่า เผ่าที่หนึ่งเผ่ามังกร ปกครองโดยเทียนจินค่ะ อารมณ์แบบเง็กเซียนฮ่องเต้อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ถึงแม้เทียนจินจะใหญ่แค่ไหนก็ตามเนี่ย เวลาจะทำอะไรเนี่ย ก็มักที่จะปรึกษาอดีตเทียนจินก่อนเสมอค่ะ นั่นก็คือตงหัวตี้จินนั่นเอง เพราะถ้าวันหนึ่งเกิดทำอะไรให้ฮีไม่พอใจขึ้นมาเนี่ย ฮีอาจจะแบบว่าเด้งเทียนจินออกจากตำแหน่งแล้วลิบคืนไปง่ายๆก็ได้ ดังนั้นเผ่ามังกรเนี่ยทั้งเทียนจินและตงหัวตี้จินเนี่ยเลยใหญ่ประมาณพอๆกันค่ะ เผ่าที่สอง เผ่าจิ้งจอกเก้าหาง ปกครองโดยจักรพรรดิจิ้งจอกป๋ายจือ ตำแหน่งนี้ไม่ได้ถูกแต่งตั้งโดยเทียนจินค่ะ แต่กลับได้มาเพราะคะแนนเสียงของเหล่าชิงชิวของประชากรชาวชิงชิวล้วนๆเลย ได้มาด้วยความดีของจักรพรรดิป๋ายจือเอง คือแบบเรียกได้ว่าประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์แบบ เผ่าจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยเรียกได้ว่ามีอำนาจมากๆค่ะ เพราะปกครองอาณาเขตกว้างขวางถึงห้าทิศ คือมันมีแปดทิศใช่ปะชิงชิวปกครองไปแล้วห้าก็เกินครึ่งไปแล้วอะ
ซึ่งในสี่ทะเลแปดดินแดนนั้นเนี่ยมีคนปกครองดังนี้ค่ะ ทะเลบุรพาปกครองโดยเทพสมุทรบุรพา ทะเลประจิมปกครองโดยเทพสมุทรประจิม ทะเลอุดรปกครองโดยเทพสมุทรอุดรหรือซางจีอดีตองค์ชายรองนั่นเองค่ะ ทะเลทักษิณเนี่ยปกครองโดยเทพสมุทรทักษิณ ส่วนแดนบุรพาปกครองโดยเผ่าจิ้งจอกเก้าหางค่ะ แดนประจิมปกครองโดยเผ่าอสูรหรือเผ่าปีศาจที่หลี่จิ้งเป็นราชาปีศาจอะค่ะ แดนอุดรปกครองโดยเผ่าสวรรค์ค่ะ แดนทักษิณปกครองโดยเจ็ดราชาแห่งเผ่ามารที่เสี่ยวเยียนอยู่อะค่ะ แดนอาคเนย์ปกครองโดยจิ้งจอกเก้าหางอีกแล้วค่ะ แดนอีสานเป็นเผ่าจิ้งจอกเก้าหางเช่นกัน แดนหรดีก็เผ่าจิ้งจอกเก้าหาง และแดนพายัพก็ยังคงเป็นเผ่าจิ้งจอกเก้าหางค่ะ
และแบ่งให้ลูกๆทั้งห้าเนี่ยปกครองกันคนละทิศ แต่เนื่องจากเผ่าจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยไม่ได้เป็นพวกบ้าอำนาจและไม่แบบว่าสนใจพิธีรีตองอะไรมากค่ะ เขาก็เลยอยู่กันแบบสงบสุขสุดๆ เผ่าต่อมาเผ่าหงสาค่ะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงเผ่าหงสาเลยอะ่ะ ไม่รู้ว่าทำไมน่าจะแบบว่าสงบสุขและแบบว่าเป็นส่วนตัวมากกว่าเผ่าจิ้งจอกอีกมั้ง แต่ก็โผล่มาอยู่คนเดียวค่ะ นั่นก็คือเจ๋อเหยียนนั่นเอง ต่อมาเราจะมาพูดถึงตำแหน่งเทพเซียนกันนะคะ ตำแหน่งเทพเซียนนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับฐานะทางสังคมใดๆทั้งสิ้นเลย แต่จะเกี่ยวกับการบำเพ็ญเพียรแต่ละบุคคลเท่านั้นค่ะ อารมณ์เหมือนกับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกอะไรประมาณนั้น ก็จะแบ่งได้เป็นเซียนธรรมดา ก็คือเทพธิดานางฟ้าทั่วไปอะค่ะ อย่างซู่จินหรือที่องค์หญิงที่อยู่ทะเลตงไห่ที่มาจีบเย่หัว เออ คนนั้นแหละ อันดับต่อมาค่ะ สร้างเซียน หรือเซียนชั้นสูง คือตำแหน่งเริ่มต้นที่ซืออินได้รับค่ะ ตอนที่ม่อยเวียนเนี่ยไปรับอัศนีสวรรค์แทน และสุดท้ายคือสร้างเสินค่ะ หรือเทพชั้นสูง ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของบรรดาเทพทั้งหลาย ซึ่งการจะได้ตำแหน่งเนี้ยต้องให้สวรรค์เป็นผู้เลือกค่ะ ว่าจะโดนรับอัศนีวสันต์เอ้ย <laughs> อัศนีสวรรค์หรือว่าจะได้รับเคราะห์รักค่ะ ก็คือเคราะห์กรรมเหมือนที่นางเอกป๋ายเฉี่ยนได้รับ สาเหตุที่พวกเทพเซียนต้องเจออะไรที่แบบรุนแรงขนาดเนี้ย เคราะห์กรรมหรือว่าเป็นแบบอัศนีสวรรค์สายฟ้านู่นนั่นก็เพราะเขาเชื่อกันว่าเทพเซียนเนี่ยได้เกิดเป็นเทพเนี่ยถือว่าโชคดีมากแล้ว ก็เลยต้องแบบว่ามีด่านเคราะห์มีอะไรนิดนึงอะไรอย่างนี้ ซึ่งตำแหน่งสร้างเสรินนั้นเนี่ยคนที่จะได้เป็นเนี่ยนับว่ามีน้อยมากๆ คนที่ได้เป็นเนี่ยก็จะมีจักรพรรดิและจักรพรรดินีจิ้งจอกลูกๆทั้งห้าของเขาใช่ไหม แล้วก็เจ๋อเหยียนสร้างเสรินแล้วก็ม่อยเวียนด้วยค่ะที่จริงตงหัวก็เป็นใช่ ขนาดเยี่ยหัวที่เก่งขนาดนั้นน่ะ ตอนจบเรื่องนางก็ยังไปไม่ถึงระดับสร้างเสริญเลยอาจจะเพราะว่าหลับไปด้วยแหละ ยิ่งกับผู้หญิงเนี่ยนับว่ายิ่งยากเลยค่ะ คนที่ได้เป็นสร้างเสริญในเรื่องที่เห็นเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีนางเอกป๋ายเฉี่ยน แล้วก็แม่ของนางเอกนั่นเอง ต่อมาค่ะ มีลำดับอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องพูดถึงนั่นก็คือลำดับอาวุโสค่ะ คล้ายๆกับเป็นลำดับ เจเนเรชันน่ะ มักจะใช้กันในครอบครัวเป็นส่วนใหญ่เป็นรุ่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 นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกหลานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอย่างเช่นในตอนที่ซู่จินเนี่ยได้ขึ้นเป็นสนมของเทียนจินซึ่งตอนแรกเป็นองค์หญิงใช่ไหมได้ขึ้นเป็นสนมของเทียนจินแล้วจะคารวะองค์ชายสามองค์ชายสามก็บอกว่าไม่ต้องในตำแหน่งเนี่ยฉันต้องคารวะเธอแล้วก็คือซู่จินเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นสนมปุ๊บเท่ากับว่าเขาเป็นแม่เลี้ยงขององค์ชายสามค่ะ ก็คือขยับขึ้นมาเป็นแบบว่ารุ่นสอง องค์ชายสามก็เลยต้องคารวะค่ะ สุดท้ายเรามาดูลำดับและอำนาจของตัวละครในเรื่องสามชาติสามภพกันค่ะ เริ่มจากตงหัวตี้จริงค่ะ ตำแหน่งแบบว่าการปกครองนั้นเนี่ยนับได้ว่าไม่มีตำแหน่งค่ะ นอกจากคำว่าตี้จินที่เหล่าเทพพากันเรียกเพื่อยกย่องค่ะ ซึ่งนับได้ว่าเหมือนเป็นตำแหน่งทางใจอ่ะ เหมือนยกเอาไว้ขึ้นหิ้งอ่ะ ส่วนลำดับเทพเซียนนั้นเนี่ยก็ได้ขึ้นเป็นระดับสร้างเสริญค่ะ และลำดับอาวุโสนั้นเนี่ย อือหือ พูดถึงความอาวุโสกับตงหัวเหรอ คือมันแบบว่ายังต้องนับอีกเหรอ แกมีเจนเดียวก็แกมีคนเดียว แกเกิดมามีเจนเดียวไม่มีลูกไม่มีเมีย แต่ตอนนี้มีแล้วนะ ตอนนี้มีแล้ว เกิดมาเจนเดียวไม่มีพ่อแม่พี่น้อง ก็คือเจนแรก เจนเดียว ลำดับหนึ่งเลย ก็ถือได้ว่ากินขาดอะ ถึงได้บอกว่าไม่เอาคนนี้มานับอะ มันนับไม่ได้จริงๆมาต่อกันที่เยี่ยหัวค่ะ เยี่ยหัวเนี่ยได้ตำแหน่งไท่จือค่ะ คือตำแหน่งองค์รัชทายาท ซึ่งเป็นรองแค่เทียนจินคนเดียว ไม่นับตงหัวเหมือนเดิมนะ <laughs> บรรลุระดับสร้างเซียนค่ะ ซึ่งเอาความจริงอยู่ว่าเยี่ยหัวเนี่ยเก่ง เขาบรรลุสร้างเซียนตั้งแต่ตอนอายุแค่แบบเด็กๆอ่ะ อายุประมาณ สองหมื่น ปีอ่ะ อายุเท่านั้นนะเขาบรรลุแบบว่าสร้างเซียนเรียบร้อยแล้วอ่ะ ซึ่งคิดว่าพระเอกยังไม่ได้บรรลุสร้างเซินไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร อาจจะเพราะว่าราชกิจอะไรที่มากมายขององค์รัชทายาทด้วยมั้ง ส่วนลำดับอาวุโสนั้นเนี่ยคือรุ่นที่สามค่ะ หรือรุ่นหลานเอง ซึ่งลำดับอาวุโสเนี่ยถือว่าน้อยกว่าอาแล้วก็พ่อแม่ของตัวเอง แต่ด้วยความที่นางมีตำแหน่งองค์รัชทายาทค้ำอยู่ จึงทำให้เยี่ยหัวเนี่ยมีตำแหน่งสูงกว่าทุกคนตรงนั้นเลยค่ะ คือเขาจะนับเอาตำแหน่งแบบว่าศักดิ์ที่ใช้เรียกกันจริงจังอ่ะเป็นหลักนะ ต่อมาเป็นป๋ายเฉี่ยนค่ะ ต้องพูดก่อนว่าแม้ว่าจักรพรรดิจิ้งจอกป๋ายจือเนี่ยจะมีตำแหน่งที่แบบว่าต่ำกว่าเทียนจินใช่ไหมก็อยู่ใต้ความปกครองของเทียนจิน แต่ว่าลำดับอาวุโสเนี่ยกลับสูงกว่า จึงทำให้เทียนจินเนี่ยปฏิบัติกับจักรพรรดิจิ้งจอกแบบเสมอภาค เลยพลอยทำให้ตอนแรกนั้นเนี่ยป๋ายเฉี่ยนได้รับตำแหน่งทางสังคมเนี่ยเท่ากับองค์ชายทั้งสามของเทียนจิน ก็คือเท่ากับลูกของเทียนจินนั่นเอง แต่เมื่อป๋ายเฉี่ยนเนี่ยได้ขึ้นเป็นผู้ปกครองของแดนตะวันออกแล้วเนี่ยก็เลยนับว่ามีศักดิ์สูงกว่าองค์ชายเผ่าสวรรค์หนึ่งขั้น บรรลุเป็นสร้างเสรินส่วนลำดับอาวุโสนั้นเนี่ยเธออยู่ในลำดับที่สองซึ่งเท่ากับองค์ชายทั้งสามของเผ่าสวรรค์และสูงกว่าเยี่ยหัวหนึ่งขั้นค่ะ ตอนนั้นนางจึงบอกให้เยี่ยหัวเนี่ยเรียกตัวเองว่ากูกูที่แปลว่าท่านอา อีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเคสขององค์ชายรองค่ะ จุดเนี้ยทำให้เรารู้ว่าเขารักเซาซินมากๆ เพราะว่าเขายอมลดตำแหน่งตัวเองลงไปหลายเลเวลเลยเพื่อจะได้อยู่ครองรักกับเซาซิน ในตอนแรกนั้นเนี่ยลำดับศักดิ์ทางสังคมน่ะมีลำดับเป็นองค์ชายรองแห่งเผ่าสวรรค์ต่ำกว่าเยี่ยหัวที่เป็นองค์รัชทายาทค่ะ แต่ก็ถือว่าสูงมาก ส่วนลำดับเทพเซียนนั้นเนี่ยอยู่ในระดับสร้างเซียน และลำดับอาวุโสอยู่ในรุ่นที่สองค่ะ แต่เมื่อเขามารักกับเซาซินเนี่ยเขาจึงถูกลดตำแหน่งทางสังคมเป็นเจ้าสมุทรแดนเหนือค่ะ ซึ่งเจ้าสมุทรเนี่ยอยู่ต่ำกว่า ชิงชิวแล้วก็อยู่ต่ำกว่าเผ่าสวรรค์อีกนะจึงทำให้ป๋ายเฟิ่งจิ่วเนี่ยที่ถึงแม้จะมีลำดับอาวุโสที่ต่ำกว่าแต่เมื่อเธอได้ขึ้นเป็นราชินีของชิงชิวปุ๊บทำให้ระดับทางสังคมเธอสูงกว่าองค์ชายรองทันทีค่ะต่อมาตัวสุดท้ายค่ะทำมาเอาใจล้วนๆนั่นก็คือเยียนฉืออู้ราชามารคามแห่งเผ่ามารก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเผ่ามารเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นนางพญามารสูงสุดแล้วก็เป็นมารชาติมารนินมารครามใช่ไหมซึ่งความจริงถ้าตอนที่นางพญามารเมี่ยวลั่วตายอ่ะเหมือนกับเขาก็ได้ตัดตำแหน่งของนางพญามารออกไปแล้วเยียนฉืออู้เนี่ยที่เป็นตำแหน่งมารครามนั้นเนี่ยจึงมีระดับทางสังคมเท่ากับป๋ายเฟิ่งจิ่วค่ะส่วนระดับเทพเซียนเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นสร้างเซียนมั้งคิดว่านะได้เป็นถึงระดับราชามาก็น่าจะสร้างเซียนอันนี้ไม่ได้มีบอกไว้และลำดับอาวุโสอยู่ลำดับที่สามค่ะเรียกได้ว่าตำแหน่งความยิ่งใหญ่ห่างจากตงหัวหลายเลเวลมากๆ
ส่วนคำถามที่มีหลายคนสงสัยนะคะว่าอ้าวตกลงว่าตงหัวกับป๋ายเฉี่ยนเนี่ยใครใหญ่กว่ากันทำไมป๋ายเฉี่ยนเนี่ยถึงกล้าว่าตงหัวตอนตงหัวมาหาเฟิ่งจิ่วที่ถ้ำในป่าท้อคือแน่นอนค่ะว่าตงหัวเนี่ยใหญ่กว่าแต่นั่นน่ะเป็นแค่นิสัยของป๋ายเฉี่ยนค่ะที่ไม่สนใครใหญ่ทั้งนั้นแต่ถ้ามาทำคนในครอบครัวเสียใจเนี่ยก็ว่าหมดค่ะแต่เอาจริงๆป๋ายเฉี่ยนก็ถือว่ามีอำนาจมากเหมือนกันนะโดยนางเนี่ยเดิมๆก่อนรักกับเยี่ยหัวเนี่ยเป็นราชินีแห่งชิงชิวเป็นสร้างเสินที่มีน้อยคนมากที่จะได้เป็นแถมตำแหน่งอาวุโสเนี่ยก็คือรุ่นสองและหลังจากที่เจอเยี่ยหัวเนี่ยยังได้ตำแหน่งพระชายาขององค์รัชทายาทมาเพิ่ม และเมื่อเยี่ยหัวได้ขึ้นเป็นเทียนจินเมื่อไหร่เนี่ยนางก็จะได้ตำแหน่งเทียนโฮไปทันทีค่ะเรียกได้ว่าใหญ่คับซอยมากๆส่วนอีกหนึ่งเกร็ดเล็กๆที่มีคนสงสัยว่าทำไมป๋ายเฟิ่งจิ่วเนี่ยถึงเป็นจิ้งจอกแดงเก้าหางหนึ่งเดียวของชิงชิวคืออย่างนี้ค่ะตระกูลป๋ายแห่งชิงชิวเนี่ยเขาเป็นตระกูลจิ้งจอกขาวเก้าหางซึ่งป๋ายอี้พ่อของป๋ายเฟิ่งจิ่วเนี่ยก็เป็นจิ้งจอกขาวเก้าหางเช่นกันและแม่ของเฟิ่งจิ่วก็คือจิ้งจอกแดงค่ะรวมกันก็เลยกลายเป็นจิ้งจอกแดงเก้าหางหนึ่งเดียวของชิงชิว
จบกันไปแล้วนะคะกับตำแหน่งเทพเซียนและตำแหน่งอาวุโสจากจักรวาลสามชาติสามภพสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยูด้วยนะคะสำหรับ Facebook ก็คือเหมือนกันเลยไปกดติดตามกันได้สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ